สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมเรามาอยู่ในเกม Mobile Legends Bang Bang นะครับผมมาเล่นเป็น support นะครับผมเป็น Angela นะครับในตำแหน่ง roaming นะฮะ ก็จะไม่เล่นเป็นสายปกติ <laughs> จะมาเล่นเป็นสายตีเร็วนะครับผม ก็จะไปตามนี้แหละครับผมตอนนี้เขาก็ยังไม่รู้หรอกว่าผมจะออกอะไรนะแต่ว่า emblem ที่เอามาก็ สงสัยแล้วไงemblem นักยิงไง <laughs> emblem นักยิงออกมาแล้ว เช็คหน่อยเช็คหน่อยมีไหม โอ้โหมีครับผม โอ้ roaming ฝ่ายตรงข้ามนะเป็น ยูเรนัสนะฮะไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าเห็นก็คือดุเหมือนกันนะ
At me. Watch out for neck problems.
มันก็โหดนะมันแบบมันตายยากอะตายยากตายเย็นนะอึด
Beep up, beep up.
อึดแต่เพื่อนไม่ค่อยช่วยเท่าไหร่อันนี้จำได้ เนี่ยเห็นไหม มันปั่นแรงครับปั่นแรงเฮ้ยเฮ้ยเอาให้ได้เอาให้ได้เพื่อนเอาให้ได้ชู
It's my job to help people.
อ้ายโดนดึงเอาให้ได้เอาได้
Beep up, beep.
นั่นแหละลาดชูแล้วก็หนีสิครับผมอ้อมก่อนอ้อมก่อนอ้อมก่อน เอาชูยังต่ออยู่เหรอนั่นไม่หนีเหรอ เพิ่มเลือดเพิ่มเลือดเพิ่มเลือดนี่
Keep on smiling. It's important.
เปิดมาสวยๆ ไปลาดเขาแล้ว ดูซิข้างล่าง ข้างล่างปล่อยได้ไหม ข้างล่างจะไหวปะเดี๋ยวขอไปเช็คดูหน่อยแล้วกันเนาะ จริงๆจบคลิปเว็บหนึ่งก็เฮ้ยเฮ้ยตกใจตกใจโห มีการดักด้วย
Stay cheerful every day.
นี่หิวเลือดหิวเลือดไป แต่ถ้าเล่นอย่างนี้คือมานาจะหมดเร็วนะ <laughs> มานาหมดเร็วแล้วมันจะ แย่เลยไงมันหมดมันแย่ เฮ้ย ต้องเกาะมาติดแล้วนาทีนี้
The strings of my puppet got tangled up.
เมื่อไหร่จะเวล 4วะอยาก เกาะหัวคนแล้วเนี่ย
Can you help me with that?
อันนี้ผมเล่นประมาณสัก 2-3 เกมได้ครับผมแต่ก็เล่นสายไหนมันก็ได้เหมือนเดิมแบบมันตัวที่แบบยืดหยุ่นสบายๆตัวนี้ ทำให้ทีมดีขึ้นนะ
Call me Little Angel,
เล่นหลายรอบแล้วแบบออกของมั่วๆมันก็ได้หมด <laughs> มา
but I can't fly.
แค่หิวเลือดกับเกาะหัวเองไม่มีหรอก โอ้โหเยอะมามันเป่า เฮ้ยมาติดได้อะ ได้เต่าได้เต่า
Stay in a good mood every day.
ดีอยู่ครับดีอยู่มาอันตีมาแล้วครับกลับบ้านก่อนงั้นน่ะ ไปเอามานาก่อนนะ ไปเอามานาก่อนนะเดี๋ยวจะเกาะหัวคนแล้วนะ จะเกาะหัวใครดีวะยังไม่ค่อยมีประเด็นนะตรงไหนมีประเด็นเกาะตรงนั้นแหละ ชูดีไหม เอ๊หรือจะใครชูไหมชูไหวไหม
Papi, papi.
ชูมาเลยมาเลยปึ๊บปึ๊บ skill หนึ่งพ่น slow พ่น slow พ่น slow แตกแตกแตกครับผมลัดด้วยโอ้ยตายแล้วชูตายด้วยโทษทีชู sorry I am sorry ซอด้วงนะชูนะ นั่นแหละก็คือแบบ <laughs> มัน cooldown skill หนึ่ง <laughs> stack มันจะหมดก่อนมันมี5 stack ครับผม skill หนึ่งของแองเจล่านะครับผม ก็จะมี skill หนึ่งแบบว่ามี5 stack กดได้รัวๆนะฮะกดได้รัวๆเพิ่มเลือดนะครับผมแล้วก็เพิ่มเลือดเราแล้วก็ ลดเลือดศัตรูทำ damage ด้วย skill 2ที่ตึงศัตรูทำให้ติด slow แต่ถ้าอยู่นานๆปุ๊บแล้วแบบศัตรูอยู่ใกล้ๆนานๆใช่ไหมแล้วโดน skill 2ล็อกไว้นานๆเนี่ย จะติด stun ด้วยนะครับ
In a good mood every day.
ulti ก็คือเกาะหัวคนนั่นเอง นี่เห็นไหม เดี๋ยวจะโชว์ skill 2ให้ดู เฮ้ยจูลงไม่กล้าอยู่งั้นเลย มัน ulti วิ่งเข้าวิ่งออกอยู่อย่างเงี้ยแหละ ดี ทีมเรามันก็ดีอย่างหนึ่งครับมีอีฟด้วย <laughs> ตัวทำเห็นไหมเห็นไหม skill 2เห็นไหมครับนั่นแหละ skill 2ครับมันจะตึงศัตรูครับผม ตอนแรกอุ้ยสวยว่ะ ตอนแรกมันจะแบบเป็นสายเหมือนกับเชือกล็อกไว้อะไรเงี้ย แล้วมันก็ทำ stun
Keep smiling.
นี่ล็อกไว้ stun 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 ครับผมนิ่งไปดินิ่งไปดิ แต่มันอึดนะยูเรนัสนี่เป็นตัวหนึ่งที่อึดนะก็คือแบบ เล่นด้วยยากอุ้ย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  อุ้ยตึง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 ศัตรูตึงศัตรู
ช้าก่อน
แล้วเรียบร้อยนี่ครับผม ต้องตึงมันไว้ครับผมทำให้มันติด stun นะ มานานหมดแล้วกลับบ้านบ้างดีกว่า ของชิ้นแรกผมจะออกเป็นหนุนละ ดาบอะไรดาบวายุ <laughs> ใช่ไหมไม่ใช่เป็นดาบเลย
Help people.
ดาบตีเร็วครับผมตีเร็วมันตีเร็วอยู่ 40% น่ะ ถือว่าเยอะนะ เยอะที่สุดในเกมครับผมแต่คนไม่ค่อยชอบใช้กันเพราะว่าเป็นของต้นเกมที่ยังไงก็ต้องขายทิ้งใช่ไหม หรือไม่ก็เอาไปใช้แบบวิ่งเร็วด้วยมันวิ่งเร็วก็มีนะวิ่งเร็ว20หน่วย ผมก็ชอบอยู่นะ แต่คือคลิปเนี้ยตอนแรกว่าจะออกแล้วเนี่ยรอดูก่อนจะออกสักสามชิ้น
But
อุ้ย
I can't fly.
เจอวาเลีย เดือด ออก3ชิ้นนะทุกคนมันทับกันได้นะเพราะว่า สองเอฟเฟกต์มันก็เอฟเฟกต์เดียวแหละไม่มีอะไรหรอกมันก็ทับกันอยู่นั่นแหละ
Beep,
แต่ว่าตัว stack ของมันน่ะ stack ของมันน่ะมันได้เรื่อยๆครับ
staring at me. Watch out for neck problems.
ก็จะไปสุดอยู่ที่ 3.3 หน่วยประมาณนี้ 3% ใช่ไหม คือเยอะมากแล้วก็สุดแค่นั้นครับไม่เกินนี้
All the chores.
ความเร็วการโจมตีนะ
Except cooking.
โอ้โดนผลัก รัวเฮ้ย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 จูลง เผลอไม่ได้หมอนี่แบบมันจะวิ่งรับมาข้างๆแบบ ฉลับข้างมามันจะตีเราให้ได้อย่างเงี้ย หน้าหมันไส้นะจูลงเลย แต่ก็ตายแล้วแหละ damage ของตัวนี้เยอะกว่าครับ
Stay cheerful.
นี่เบียทิก damage พี่แกเยอะ แต่ก็ไม่ค่อยได้ช่วยหรอก <laughs> นู่นไปออไฟอยู่ละวิ่งตามมาติดอย่างเดียวครับเฮ้ยยามันมาว่ะเฮ้ยเฮ้ยเยอะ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 ถอยก่อนถอยก่อน เฮ้ยไหวไหมเพื่อนไหวไหมหิว
ที่พจรเต้นเป็นจังหวะสามช่าถือว่าไม่ได้บาปปกติไม่มีปัญหานะครับ
หิวไม่ไหวแล้วอ่ะเยอะมาก เยอะมากเลย กลับก่อนนะเดี๋ยวมี ulti จะว้ามาหา แค่กันกันนะเว้ยอีฟเดี๋ยวเข้าไปใกล้
Called me his little angel.
<laughs> เฮ้ยถ้าอีฟเข้าใกล้ดีชิบหายเลยนะครับผม ข้างบนแล้วข้างบนเนี่ยโอ้โหฮิวเลยฮิวเลย skill หนึ่งฮิว skill หนึ่งฮิวฮิวรัวๆล็อกด้วยล็อกด้วยล็อก stun ล็อก stun แตกครับผมสวยๆ เฮ้ยเฮ้ยมันมาว่ะมาว่ะเอ้ยวิ่งสวนมา
Keep smiling.
ก็ดีวิ่งผ่ามากวนตีนแล้วก็หนีไปประมาณนี้นะ
Beep up, beep up.
เปิด ulti อยู่เปิด ulti อยู่ โอเคเดี๋ยวแถวเต่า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 มีประเด็น เดี๋ยวเคลียร์โอ้ยเฮ้ยเอาเฮ้ยเอาเฮ้ยเอาเฮ้ยเล่นเหรอเล่นเหรอเอาแล้วไปทางนู้นแล้วไปหาเต่าแล้ว มันไปหาเต่าแล้วอ่ะ ไหนมีใครไหมมีใครไม่มี
I can do all the chores.
ปูนไปเล่นนู่นละไปเล่นบับบูเขาละ เล่นป่าเขาละเฮ้ย อ้าววาเลียมาไว้ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนน่ารำคาญวาเลีย โอ้เจ็บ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  โอ้คอสโคตรเจ็บ มาแล้วมาติสมาติสอ้าวเดินหลบ
Stay in a good mood every day.
อติมาแล้วกลับบ้านไปเอามานาแล้วก็วับ เกาะหัวใครดีวะ <laughs> วันๆไม่คิดอะไรนะท่านตัวนี้เกาะหัวใครดีวะ เฮ้ยชูกระพริบกระพริบแล้วอ่ะ ได้ไหมชูป้าไปทันไหมเนี่ย
Can you Bobby Bobby
มาติดมาติดมาแล้วจ้ามาติดนี่แตกไปเลยไหมล่ะ เฮ้ยเฮ้ยต่อไหมอ้าว แหมวิ่งสวนกันอย่างนี้แล้วนิสัยไม่ดี วิ่งสวนตลอดเลยอ่ะ จูล่งจูล่ง จูล่งเล่นงิ้ว
Beep up, beep up.
อันตีนานอยู่นะ40 กว่าวิ
<laughs> Stop staring at me. Watch out for neck problems.
ข้างล่างเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแวบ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  อยู่แถวเนี้ยอยู่แถวเนี้ย มาแล้วมาแล้ว
Job to help people.
มันจะวนอยู่แถวนี้แหละ อันตีอีกแล้ว แล้วก็วับหนี มันจะมีวิธีแก้คอร์สอยู่ก็คือคล้ายๆกับฮาร์รี่
Keep on smiling.
มันจะมี warp หมวกใช่ไหมมันจะมีหมวกจุด warp มันใช่ไหมมันจะกลับไป เราก็ต้องหาจุด warp มาให้ได้ แล้วก็ไล่ฆ่าเลย stun ได้ยิ่งดี แต่ cooldown มันเร็วสิ มาแล้วครับผม warp มาแล้วนะเฮียเนี่ยผมให้ลัดด้วย <laughs> ลัดด้วย <laughs> ลัดเขาไปด้วยนะ ต้องรีบลัดนะตรงนี้ต้องหาของก่อน นี่หมดเวลาก็ลง cooldown นานนาน
Stay in a good mood every day.
ว่าเรือจะไปช่วยนะ
Beep up, beep up.
โอ้ เนี่ยมันจะสู้ยากตรงเนี้ย ฮิวไปเพื่อนฮิวไป สุดยอดสุดยอดสุดยอดแตกแตก ไอ้จูลงจูลงโอ้ เจ็บเจ็บครับ <laughs> warp มาแล้วเพื่อน warp มาแล้วเอาหน่อยเพื่อนเอาหน่อยเอาหน่อยนี่แตกแตกโอ้ ฮายาโดนงัดตลอดเลยไม่รอดหรอกเงี้ย แต่เพิ่มเลือดให้เบสิกแล้วเรียบร้อยสบายชูก็เก่งอยู่นะชูแล้วก็โอเคนะผมก็รู้สึกว่า ไม่ได้เจอชูแย่นะ เล่นดีในระดับหนึ่งเลย เรียกว่าไปวัดไปวาได้นั่นไงกูว่าแล้วมันอยู่ในพุ่มโหเอาแล้วเอาแล้วแต่ใกล้แตกแล้ว เฮ้ยเฮ้ย วาเลียวาเลียรำคาญรำคาญมาก เนี่ยช่วยเอาหลอดดีกว่าเอาหลอดดีกว่า เอาเร็วเร็วเร็วเฮ้ย โอ้ ได้ไหมเพื่อนได้ไหมโอ้สุดยอดได้ว่ะ แม่งขนาดโถมขนาดนั้นน่ะโถมมากวนขนาดนั้นน่ะ มันเอาตัวเข้าแรกเลยเอาตัวเข้าแบบรับ damage รับตีนแทนเลยอะ แต่ก็ตายแล้วล่ะ อึดนะมันต้องออกตัดเลือดนะครับ โอ้ เจ็บๆเลยครับพอด
Poppy, poppy, boom.
มาแล้วมาแล้วเพื่อนมาแล้ว เอามันหน่อยสิเพื่อนเอามันหน่อยสิตึงแล้วเนี่ยตึงแล้วเนี่ยในป้อมเลยเนี่ยตึงแล้วเนี่ยนี่แตกต้องแตกแล้ว
Destroyed a turret.
The strings in my puppet
เนี่ยมาเล่น buff เอ้ยไม่เล่น <laughs> เลนเล่นเลนเคลียร์เลนให้เคลียร์เลนให้ เฮ้ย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  ยูเรนัสยูเรนัสหมุน stack ไม่ค่อยอยากเล่นกับบักหายเท่าไหร่วะ เอาของเราก็มาด้วยวะดาบมาแล้ววะ
Every day.
ตีเร็วๆครับผมตีเร็วๆ
I can do all the chores.
หิวเลือดหิวเลือดเดี๋ยว อันตีก็ใกล้จะมาอีกประมาณ20กว่าวิ10กว่าวิละ
Except
ตึงๆขอเช็คหน่อยแล้วกันนะเช็คพุ่มไม่มีใคร ไม่มีใครเลย
Stay in a good mood
ไม่มีเลย
every day.
หาย โอ้ บอกเลยเล่นแล้วจะมันนะ แต่ <laughs> อ่านเกมดีๆนะก็คือแบบว่าพยายามเช็คพุ่มเช็คอะไรให้เพื่อน พยายามแบบทำตัวให้มีประโยชน์มากที่สุดนะฮะ จะออกของบ้าอะไรก็ได้ <laughs> ตัวนี้ไม่มีปัญหาหรอก ดี มานี่มานี่มานี่มาติดมาติด เพิ่มเลือดแล้วล็อกตึงโอ้โหโดนผลักหลุดสายสายขาด สายขาดไม่ตึงเลยสายขาด มาดิมาดิขอตึงหน่อยตึงหน่อยตึงเรียบร้อยครับผมโดนเบียทิกยิงครับเจ็บๆขอเช็คหน่อยแล้วกันไม่มี โอ้โห มาอีกแล้วครับผมมาอีกแล้วคอสมาอีกแล้ววาร์ปหนีแล้ว แตกหายาแตกเข้ามาตายแท้เลย โดนงัดไงทำให้เสียจังหวะโจมตี วาร์ปหนีแล้ว อย่างน่ารำคาญเลยโหจูโล่งชิบหายแล้วเพื่อนเอาตายชิบหายเอาลึกๆไม่มีใครอยู่โอ้แย่แล้วตึงหน่อยตึงหน่อยจูโล่งตึงหน่อย ช้าก่อน ตึงหน่อยเฮ้ยสตัน นั่นแหละทำอะไรกูไม่ได้หรอก มาครับชูเข้าไม่ดูเลย เยอะอย่างเยอะเลยครับผม นี่โอ้โห ไม่น่าเล่นไม่น่าเล่น ไม่น่าเล่นเข้าไม่ได้ไอ้นี่ก็ขวางกันไว้อยู่ โอ้โหโอ้โหอันติโดนนะ solo queue <laughs> คอสโดนคืนแล้วว่ะ เนี่ยพลังแห่งดาบดาบตีเร็ว ดาบฟ้าดาบฟ้าดาบที่อะไรวะกูจำชื่อไม่ได้ละ <laughs> เสียงแห่งสายลมใช่ไหมประมาณนี้เปล่าใช่ไหม
Stop staring at me.
นั่นแหละ
Watch out for neck problems.
รู้แต่ชื่ออังกฤษมันนะ วินทร็อกเกอร์นะฮะชื่ออังกฤษมันนะเรียกง่ายกว่ากันเยอะเลย นี่ครับ กดไปเลยครับแฟบขอดูหน่อย vision น่ะเอ้ยวาเลีย ข้างบนฮายา เฮ้ยพร้อมเกาะหัวแล้วเนี่ย ใครจะเข้าใครจะเข้า เอาไหมเอาไหมมาติดเอาไหมเฮ้ยมันหนีแล้วมันหนีแล้ว มันไล่คลิปมาทางนี้แล้วก็หนีเลย นี่ดูครับดูจากการยิงครับผมตึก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  ยิงหัวใจ รัวๆรัวๆไปเลย
I can do all the chores.
นั่นแหละฮะ
Except cooking.
นั่นแหละฮะ ยิงเคลียร์ นี่คือเหตุผลที่ผมเอามา <laughs> คือเอามาเคลียร์แยกเคลียร์ให้ ไม่งั้น พวก creep มันจะดันป้อมครับผมเนี่ยช่วยครับ
Keep on smiling.
โอ้โหมันดูดิ ดูไม่ลงเลยเลือดไม่ลงเลยอ่ะเพื่อน โหอย่างแรง นวดไม่ไหวแล้วเพื่อนนวดไม่ไหวแล้วถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน เพื่อนจ๋า มันนวดไม่ไหวแล้วนั่นน่ะ โหมาโอ้โหเยอะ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  เยอะเยอะเยอะ เยอะเกิน มา ขอเปิด vision หน่อยมีใครอยู่ไหม มีคอสอยู่คอสมา เล่นเวทป่าเรา ทางนู้นครับผมมีประเด็นละ
Doctor calls me
เริ่มไล่อีกแล้วเริ่มไล่อีกแล้ว
I
ใจเย็นใจเย็นชูใช่แล้วชูมานี่ไล่ให้ เฮ้ยหายาจะมาแย่ง buff เอาอันนี้ก่อนดีกว่าอีฟเพิ่มเลือดให้อีฟก่อน อีฟไปแล้วเพื่อนไปเข้าใกล้เพื่อนเขาเอาหน้าแรกเอาหน้าแรกเพื่อน อีฟที่ดีแล้วเอาหน้าแรกเพื่อน <laughs> เอาไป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  สับไปสับไป stun slow ไปอีฟไม่ตายหรอกอันนี้ เรียบร้อย ตึงๆครับ <laughs> ตึงๆเลยครับ หายา หายานี่หายาโคตรตึงทางนู้นทางนู้นเอ้ากลับมาตายเนี่ยกลับมาตายเนี่ยเรียบร้อยโหกลับมาทำไมครับเนี่ยกลับมาตายนะเนี่ย
The strings of my puppet got
อารมณ์ แบบเพิ่งหัดเล่นหรือเปล่าเนี่ย
Help me with
จริงๆหนีเมื่อกี้หนีได้แล้วนะ สงสัยมือลั่นมือพี่ลั่นไปเองกดปั๊บกลับมาอีก <laughs> ก็โดนพลังแห่งหัวใจยิงรัวๆไปทีฮะ
Stay in a good mood every day.
อะไรอะดูอีก2ตัว3ตัวเลย หิวเลือดหิวเลือดมา นี่ยิบก็มาช่วยดึงโอ้โหโคตรเกลียดมึงเลยวะโคตรเกลียดมึงเลยคอส
Smiling. It's important.
เจ็บมากเลยคอส
Huh.
แต่เบียทิกเรามันนำอยู่แล้ว โป้งๆคอสก็แตกแล้ว
Clear up lanes.
ไปต่อโอ้โหโอ้โหอย่างนี้ผมต้องออกตัดเลือดเป็นตัดเลือดโจมตีเร็ว นะฮะ ไม่ไหวแล้ว ฉันไม่ไหวแล้วเธอ เนี่ยแหละครับผมออกเลือดตีเร็วนะฮะตัดเลือดไปด้วยนะฮะ ตัดเลือดมันนี่ warp มานี่เลยฮะ warp มาแล้วฮะปั๊ม เสียดายกดตีไม่ได้เอา skill ไปก่อนแล้วกัน skill เพิ่มเลือด เยอะจังวะ เยอะจังวะเฮ้ยเฮ้ยมึงเยอะจังวะ นี่เพื่อนมาแล้วเพื่อนมาแล้วเพิ่มเติมแล้วเติมแล้วเติมแล้วเบทิกดีมาก เติมครับเติมครับซอยป้อมซอยป้อมครับดูการซอยป้อมของผมครับความเร็วโจมตีโคตรเยอะเลยตอนนี้ เนี่ย เหมือน carry เลยตอนนี้มาปุ๊บแต่ไม่ได้เร็วไม่เท่า carry หรอก นี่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 ซอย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 ไม่สนลูกใครซอยไม่สนป้อมใครแตกครับผมเรียบร้อย
Victory!